โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet รัวๆเลยนะครับจากการเล่นเกมเนาะซึ่งเกมหรือว่าแอปนี้นะครับสามารถเล่นได้ฟรีทำได้ฟรีเนาะใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่จะได้รับเพชรฟรีนะครับหนึ่งเพชรก็คือหนึ่งบาทเลยนะครับซึ่งตัวนี้เขาแจกเยอะมากๆเลยเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ มันก็จะพาเพื่อนนะครับเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะแล้วกดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเปิดไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ
หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับตัวนี้นะครับก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะเราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ด้วย Gmail หรือว่า Facebook นะครับแล้วแต่เราสะดวกเนาะลงทะเบียนไปเสร็จนะครับเมื่อมันจะสังเกตเห็นตรงคำว่ารหัสเชิญตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถจะใส่รหัสเชิญตามผมได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวเลขตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับก็จะเป็น สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สาม เก้า ศูนย์นะครับจากนั้นก็กดส่งเนาะการที่เราใส่จะได้รับ สี่สิบห้า เพชรฟรีๆเลยนะครับหรือว่า สี่สิบห้า บาทเนาะตัวนี้เพชรหนึ่งเพชรนะครับก็คือ หนึ่ง บาทเลยนะครับตัวนี้ผมก็มีอยู่ สามร้อยสิบห้า เพชรนะครับก็คือ สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับแต่ว่าขั้นต่ำนะครับของเขาที่จะถอนได้นะครับก็คือ สี่ร้อย บาทนะครับก็คือ สี่ร้อย เพชรเนาะ
โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในสองตัวแอปนะครับ ใส่ในสองรหัสคำเชิญเสร็จนะครับก็จะได้รับเงินฟรีหรือว่าเพชรฟรีอยู่ที่ สี่สิบห้า เพชรนะครับก็คือ สี่สิบห้า บาทเนาะโอเคนะครับเรามาเริ่มในสองการเล่นเกมนะครับทำเงินได้เลยเนาะในส่วนของเกมนี้นะครับก็สามารถ ทำการกดเริ่มตัวนี้นะครับแล้วก็ไปทำการเล่นเกมได้นะซึ่งการเล่นแต่ละครั้งนะครับมันก็จะมี ในส่วนของ ด่านมาให้เราเยอะแยะมากมายนะครับเราเล่นเสร็จก็จะมีโฆษณาขึ้นมาให้เราทำการรับชมนะผมแนะนำให้ดูทุกครั้งนะครับในส่วนของโฆษณานะครับ นี่นะก็เล่นไปเรื่อยๆได้นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับก็แยกออกไปเนาะ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะถ้าเกิดไม่ค่อยมีสมาธิก็อาจจะเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะมันมีเวลาด้วยนะ ก็เราก็ต้องทำเวลาด้วยเนาะ โอเคก็ขออนุญาตแยกไปก่อนนะถ้าผมเงียบก็คือผมก็กำลังใช้สมาธินิดนึงถึงมันจะไม่ค่อยมีก็เถอะ อ่ะโอเค อันนี้ก็แยกมานะครับ แต่ละคนรูปแบบมันก็จะแตกต่างออกไปเนาะตอนนี้ผม ดูโฆษณาให้มันได้รูปแบบสวยๆนะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวนะจะรูปแบบไหนมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็ แล้วแต่เราเลยเนาะ โอเค นี่จะผ่านแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนี่บางทีมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะถ้าสมมุตินะครับเราไม่ทำการดูโฆษณาเนี่ยเพชรของเราก็จะหายไปเลยนะก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เพชรเนี่ยจะหายไปเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันถ้าเกิดเราไม่ดูโฆษณานะครับ นี่นะมันก็จะขึ้นบอกนะว่าเออเพชรเราจะหายเนาะถ้าเกิดเราไม่ดูโฆษณานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เพชรหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้ผมแนะนำให้เก็บรักษานะโดยการดูโฆษณาไปเรื่อยนะครับ ก็การเล่นประมาณนี้เลยนะครับแล้วการเล่นแต่ละครั้งนะหากเราดูโฆษณามันก็จะเก็บเพชรเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะเพื่อรอแลกรอถอนนะครับตัวเนี้ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับมาทำภารกิจรายวันนะภารกิจตัวนี้นะครับมาทำให้หมดเลยเนาะแล้วก็มันก็จะมี วี ไอ พี ตัวนี้นะครับซึ่ง วี ไอ พี ตัวเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ เป็นสายฟรีสายชวนเพื่อนอะไรต่างๆนะครับตัวเนี้ย ก็แนะนำให้มา เล่นไปเรื่อยๆหรือว่าเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับจนถึงด่าน สองร้อย สามร้อย แล้วมันก็จะปลดล็อกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็ มาละลายเพชรต่อได้เนาะก็คือการ ที่เราผ่าน วี พี แต่ละ วี พี นะครับมันก็จะให้เราละลายเพชรได้นะครับก็ประมาณนี้ ก็ละลายเพชรเสร็จนะครับก็มาถอนเพชรได้นะครับในส่วนของเพชรเนี่ย ขั้นต่ำนะจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับก็คือสี่ร้อยเพชรตัวนี้เพชรที่ถอนได้นะครับก็ ประมาณสี่ร้อยเพชรนะครับเพื่อที่จะทำการถอนในสอง สี่ร้อยบาทสูงสุดนะครับก็คือ สามพัน บาทเลยนะครับซึ่งเพชรตัวนี้สามารถถอนได้จริงๆเนาะส่วนใครที่ไม่อยากเก็บเพชรนะครับตัวนี้สามารถเก็บเป็นเหรียญก็ได้นะตรงมุมบนขวานะครับตัวนี้เป็นเหรียญนะครับจะได้มาจากการที่เราเล่นเกมนั่นแหละนะครับทุกทุกวันเนาะมันก็จะเก็บสะสมให้เราตัวนี้นะครับแล้วเราก็สามารถกดถอนออกได้นะซึ่งผมก็ถอนไปนะครับยอดวันนี้คือห้าสิบบาทเนาะก็ยังไม่เข้านะในส่วนแอปเนี้ยเงินจะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะก็ แนะนำให้ถอนตอนเที่ยงคืนนะเพราะมันจะได้รับตอนเช้าๆนะครับก็ประมาณนี้ ก็ครั้งละสามสิบ สี่สิบ บาทนะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทเนาะก็สามารถถอนได้จริงนะสำหรับใครที่ ดูอยู่นะครับแอปเนี้ยผมก็แนะนำเลยเนาะใครที่เป็นสายฟรีสายชวนเพื่อนอะไรต่างๆก็มาเล่นได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำนะในส่วนของแอปหาเงินมาใหม่ใครที่ดูอยู่สนใจจะเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วมาเล่นกันเลยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่นะคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ